เอาละแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของผู้พิทักษ์แมวส้มด้วยครับ ในวันนี้เนี่ย skin ใหม่ ryoma ก็เข้ามาอีกแล้วนะครับ เป็น skin แจกฟรี ซึ่งเราสามารถทำกิจกรรมรับ skin ได้นะครับ โดยวิธีทำกิจกรรมรับ skin ฟรี ryoma skin นี้เนี่ยสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คือรวบรวมส่วนประกอบรูปภาพให้ได้ทั้งหมด เก้า ภาพตามนี้เลยนะครับ โดยหาได้จากการเก็บชิ้นส่วนนะครับ พอกดเข้าไปนะครับเราก็จะได้รับจิ๊กซอว์เพื่อเปิดรับรูปภาพนะครับ อันนี้เนี่ยผมเปิดรับมาได้ สอง รูปภาพนะครับทุกคน ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ เรายังสามารถหารูปภาพจากไหนได้อีก เราก็ดูนะครับว่าเรายังไม่มีภาพไหน แล้วก็ไปตามหาเพื่อนที่เขามีภาพนั้นนะครับ แล้วก็ให้เขาส่งโค้ดมาให้เรา เพื่อให้เรากรอกแล้วเราก็จะสามารถมีรูปภาพนั้นได้แล้วครับ และเราก็ยังสามารถแชร์รูปภาพของเราไปให้เพื่อนได้ด้วยนะ โดยการให้โค้ดของเรานะครับไปให้เพื่อนใส่ เพื่อนก็จะได้รูปภาพที่เรามีนะครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถรับ skin ฟรี skin ryoma สุดหล่อนี้ไปได้แล้วนะครับทุกคน ง่ายไหมล่ะ
ฉันรู้ว่าฉันหล่อแต่ว่าฉันไม่ง่ายนะ
เฮ้ยแอปเปิลบนมืออ่ะขอได้ป้าอยากกินอ่ะ
ไม่ให้
ทำไมล่ะก็อยากกินนี่นา
ก็บอกว่าไม่ให้ก็คือไม่ให้ไง
แล้วเหตุผลที่ไม่ให้ล่ะคืออะไร
ก็แม่ฉันอุตส่าห์ไปปีนต้นไม้เพื่อเก็บแอปเปิลลูกนี้มาให้ฉันเพื่อให้ฉันกินเป็นข้าวเที่ยงนี่นาแค่นี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าแม่รักฉันแค่ไหนอ่ะ
แต่ว่านายเอาลูกแอปเปิลไปฟันทิ้งเนี่ยนะ
เออนั่นมันก็แค่อุบัติเหตุต่างหากอย่าบอกแม่ฉันนะ
โอ้ยที่แท้ก็เป็นซามูไรกลัวแม่นี่เอง ก่อนเข้าเกมนะครับว่างๆเราก็มาอ่านชื่อเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ทีมตรงข้ามดีกว่าว่าเขาชื่ออะไรกันบ้างนะครับไม่โหดแต่เซลมากเซลเซลคืออะไรเนาะเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดโอ้โหแสดงว่าคุณเนี่ยเป็น gaming สมัยยุคโบราณกาลเลยใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะยอดฮิตมากเลยไอ้คำว่าเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยแมลงสาบหอม <laughs> อย่าบอกนะว่าเธอไปดมแมลงสาบนะ <laughs> คืออยู่ดีๆ คนอะไรจะไปดมแมลงสาบเนี่ย แมวกินหมี โอ้โห หมีมันตัวใหญ่มากเลยนะ แมวกินไปได้ไงวะ แมวปีศาจ แมวผีหลอก คนเล่นอาญาโง่ทุกคน <laughs> คือมันพิมพ์พิมพ์คำว่าโง่ไม่ได้ใช่ปะก็เลยพิมพ์คำว่าโง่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 โอเคเข้าใจได้นะครับ แต่ดูเหมือนเขาจะมีอคติกับอาญามากเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าชีวิตเขาไปเจออาญาแบบไหนมาบ้างนะครับ <laughs> ก็เลยคับแค้นใจจนออกมาเป็นชื่อนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็ชนเลนกับ ryoma ก็คือตัวเดียวกันกับที่ผมเล่นเลยนะครับ แต่ประเด็นคือ skin เขาสวยกว่าดิ
สวยกว่าแล้วยังไงเล่าฉันก็หล่อกว่าอยู่ดีนั่นแหละ
ดูเหมือนว่า ryoma ฝั่งนั้นนะครับจะรู้ว่าผมหลบอยู่ในพุ่มเขาก็เลยลาก creep ออกไปไกลๆนะครับแต่พอผมเดินออกไปได้นิดเดียวเนี่ยเขาก็เวลสองแล้วนะครับจากนั้นเขาก็ทิ่มผมนะครับผมก็เลยต้องวิ่งออกมา แล้วเขาก็กดสติกเกอร์ใส่ด้วยอะครับนี่คงเป็นการทักทายสินะครับงั้นผมขอเคลียร์ creep ก่อนได้ไหมผมจะได้ไปสู้กับคุณได้และ creep ตัวสุดท้ายผมไม่แทงนะครับผมแทงคนที่อยู่ในพุ่มต่างหากพอเขาโดนแทงเนี่ยเขาก็วิ่งออกมาจากพุ่มเลยนะครับ
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแกอยู่ในพุ่มแต่ไอตัวปลอมเอ้ย warp ทำไมวะ
จู่ๆเขาก็ warp ใส่ผมนะครับเหมือนต้องการจะสื่ออะไรบางอย่าง ผมก็เลย warp คืนถึงแม้ผมจะไม่มีท่า warp สวยๆเหมือนเขาก็เถอะ
ไอ้ซามูไรเกย์เอ้ยฮะอย่าพูดอย่างนี้ก็สวยสิวะ เจ้ามันก็แค่ซามูไรฝึกหัด อย่ามาเทียบเคียงกับข้า ข้ามี skin miracle เลยนะ ข้าจะเป็นแค่ skin ฟรี แต่แม่ข้าก็อุตส่าห์เลี้ยงข้ามาจนโต ด้วยแอปเปิลลูกนี้ เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน ตอนนี้ผมกำลังโดนเหยียดหยามอย่างหนักเลยทุกคน ผมจะแพ้เขาไม่ได้ พูดมากนะไอ้ skin ฟรีจ้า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  เฮ้ย skin ฟรีก็หล่อเหมือนกันนะเว้ยฮะนี่เรียกหล่อแล้วเหรอฉันยังหล่อกว่าแกเป็นสิบเท่าโอ้ยใน เอช โอ เคฉันหล่อแกตั้งเยอะสาวติดตรึมเลยจะบอกให้หยุดสู้กันเรามาช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยวนะทำไมถึงมาเยอะขนาดนี้ล่ะมันเลยเพื่อนไอ้นั่นมันพูดมากไงแกพูดมากกว่าฉันอีก
และยีน่านะครับอยู่ดีๆก็โผล่มาจากพุ่มที่ไหนก็ไม่รู้แล้วผมก็ตียีน่านะครับเกือบตายแน่แต่ว่ายีน่าก็ยังไม่ตายนะครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยก็จะตายแทนแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่มี skill หนีแล้วแกงก้าก็ kite ผมไปเรื่อยๆนะครับจนผมเออตายเลย
ฉันบอกแล้วว่าแกมันกระจอกขอพูดแบบนี้วิ่งไปกันป้อมด่วน
โอเคครับเหมือนว่าตอนนี้เราจะมากันป้อมทันนะครับแล้วเรเลน่าเขาก็ดักอยู่ในพุ่มนะครับรอสนับสนุนผมแต่เรียวม้าฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ยอมออกมาสักทีนะครับและเรียวม้าฝั่งนั้นเนี่ยเขาถามหาชื่อช่องผมด้วยนะครับผมก็เลยบอกไปว่าตามชื่อเลยครับและเหมือนเขาไปส่องช่องผมสักพักหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยตัวจริงปะเนี่ยตามอยู่เฮ้ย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 
แกใช่ไหมที่ฆ่าฉันตอนนั้นนี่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 ตายไปแล้วพี่สาวครับผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลยนะครับ
อ้าวทำอะไร ขอบคุณตัฟที่ติดตามกันนะแล้วผมก็เจอเรียวม้าอีกแล้วนะครับ
ซึ่งสิ่งที่ผมทำก็คือ flicker ออกนะครับเพราะว่าผมรู้ว่ามันไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนการแก้แค้นอีกรอบนึงก็คือการพุ่งเข้าไปจิ้มมะแกงก้าแบบนี้แล้วก็ ส่วนน้ำหน้าทำใครไว้ต้นเกมฮะ
มีพี่สาวคนนึงกำลังตีกบอยู่นะครับก็ผมก็ขอละ <laughs> และทีนี้อ้อยก็ดูเหมือนจะโหนไปล้วง mage นะครับแต่ว่าดันมาหาผมซะงั้นอ่ะเฮ้ยต้องหนีก่อนเอาล่ะครับเพื่อนๆเราต้องหาที่หลบดีๆนะไม่งั้นอ้อยเนี่ยจะโหนมาฆ่าเรานะครับ พูดไม่ทันขาดคำก็มาแล้วนะครับนี่โดนจิ้มไปหนึ่งทีเลย
คิดว่าจะรอดนะแม่สาวน้อย
มาคนเดียวแบบนี้ก็โดนจิ้มไปสิครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็เห็นยีน่าตี buff blue อยู่นะครับผมก็เลยว่าจะเข้าไปร้านนะครับแต่ว่าผมเจอเรียวม้าซะงั้นน่ะผมก็เลยกดแข็งก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับโดนลุมตายเลยตอนนี้เราจะต้องทำภารกิจกันป้อมกลางให้ได้นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องกำจัดไอ้ตัวตลกตัวนี้ก่อนนะครับนี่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 ทุกคนเอาเลยเออเออเออ แต่เพื่อนเราดันเสียเปรียบนะครับผมก็เลยจิ้มยีน่าไปหนึ่งทีนะครับแต่ว่าก็ต้องถอยออกมาก่อนเพราะว่าฝั่งเขาเยอะมากแล้วทีรี่ฝั่งเขาเนี่ยไล่คิวทีมผมเป็นผักเป็นปลาเลยนะครับผมจะต้องหาวิธีล้วงทีรี่ให้ได้แล้วผมก็คิดว่าเขาอยู่ในพุ่มนะครับผมก็เลย flick เข้าไปแต่ว่าผมคิดผิดนะครับมันไม่มีแล้วหันกลับมาอีกทีนะครับก็เห็นเรียวม้านะครับกำลังจะล้วงเอลสูทีมผมแต่ว่าเรียวม้าฝั่งนั้นก็ทำไม่สำเร็จนะครับโดนเอลสูเก็บคาป้อมไปก่อนกลับมาที่เลนบนนะครับเจอทีรี่แล้วผมก็เลยจะพุ่งเข้าไปล้วงทีรี่นะครับแต่ว่าทีรี่เนี่ยดันกด flicker ก่อนนะครับแต่รอบนี้เนี่ยทีรี่ไม่รอดแน่ครับเพราะว่าทีมเราเนี่ยดักหน้าดักหลังไปหมดแล้วแล้วพอทีมเราฆ่าได้แล้วเนี่ยผมก็ตีป้อมนะครับโดยที่ไม่รู้ว่า creep ไม่มี เอ้ายีน่ามาทำอะไรอ่ะโดนโดนตอนนี้ป้อมกลางฝั่งนั้นใกล้จะแตกแล้วนะครับตีแป๊ะเดียวแตกเลยตอนเนี้ยและเรียวมาฝั่งนั้นก็เริ่มแหลมแล้วนะครับทุกคนแทงไปเต็มๆเลยแต่ว่าผมไม่ได้ kill อ่ะเสียดายมากเลยครับทุกคนผมก็เลยมาดักพุ่มตรงนี้นะครับเผื่อจะมีใครเดินมาอย่างเช่นแม่สาวคนนี้ <laughs> เป็นไงล่ะโคตรแรงเลย combo เดียวจะว่าไปแล้วเนี่ย skin นี้มันก็เท่ของมันอยู่นะครับถึงแม้ว่าผมจะคิดว่าท่าเดินมันไม่ค่อยที่แบบว่าตรงสเปคผมเท่าไหร่ <laughs> ว่ามันเดินหรือว่ามันวิ่งก็ไม่รู้แต่ว่ามันไม่เหมือนวิ่งอ่ะมันเหมือนดึงย่อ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 งแล้วมาทำอะไรเนี่ยโอ้โหต้องหนีก่อนแล้วครับจังหวะนี้เป้าหมายของผมคือเลียวมานะครับแทงไปหนึ่งทีโอ้โหตายเลยโอ้โห โคตรแรงเลยครับ แต่ว่าผมเนี่ยกลับมีความโลภนะครับทุกคนว่าจะพุ่งเข้าไปล้วงมาแกงก้านะครับ แต่ว่ามาแกงก้าเนี่ยถึกกว่า ryoma อีก มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยตายเองนะครับ แล้วจากการโยนของผมเนี่ยก็เลยทำให้ทีมเนี่ยตายกันเกือบหมดทุกคนเลย จากนั้นเกมก็เริ่มพลิกครับฝั่งตรงข้ามได้ dark ผมก็เลยว่าจะเข้าไปดูสถานการณ์ซะหน่อย แต่ว่าดันเจอยีน่าก่อนนะครับ ผมก็เลยต้องถอยวิ่งไปสักพักนึงเนี่ยก็เจออ้อยนะครับ แต่ว่าอ้อยเนี่ยโหนไปหาบอนนี่นะครับเพื่อหวังจะฆ่าบอนนี่ แต่อ้อยก็ ulti ผิดทางนะครับแล้วก็ตายเองซะงั้นน่ะ จากนั้นเอลสูนะครับก็ได้ kill ยีน่าไป และดูเหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยจะดีขึ้นใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนทีรีฝั่งนั้นเนี่ยโคตรแบกเลยครับ แล้วผมก็ว่าจะเข้าไปกันป้อมใช่ไหมแต่ว่าโดนทีรีตีเนี่ยผมเลยต้องถอยออกมานะครับ สถานการณ์เริ่มไม่ดีเลยครับทุกคน พอผมใช้ skill ไปหมดแล้วเนี่ย ryoma ฝั่งนั้นเขาก็ออกมาจากพุ่มนะครับ แล้วผมก็ต้องหนีนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะรอดไหมผมก็ทิ่มเขาไปหนึ่งทีนะครับ แล้วเขาก็ flick ตามผมมา สุดท้ายผมก็ไม่รอดนะครับ และตอนนี้ผมเห็นมาแกงก้าอยู่คนเดียวนะครับ ผมก็เลยจะล้วงเขา แต่ว่ามันเป็นความคิดที่ผิดมากว่าแกงก้าโคตรถึกเลย แล้วทีนี่นะครับก็วิ่งมาเสริมแล้วก็ flick ตามมาฆ่าผม ถึงแม้ว่าผมจะมีเกราะเกิดแต่ว่าผมก็ไม่รอดจากสถานการณ์นี้นะครับทุกคน และเพื่อนเรานี่โคตรยื้อเลยนะครับทุกคนทำให้เราเนี่ยยังมี fight ได้อีกหลาย fight เลย แล้วผมก็แทงทีรี่ตายไปนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็วิ่งไล่ตามไปแทง ryoma นะครับ ดูเหมือนว่าเมื่อกี้เราจะชนะ fight นะครับ ผมก็เลยต้องรีบวิ่งมาเคลียร์เลนกลางนะครับ เพื่อที่จะได้ดัน creep ดูเหมือนว่าทีมเขาจะยังไม่เกิดเลยนะครับ ยกเว้นยีน่า แล้วผมรู้สึกว่าผมเนี่ยน่าจะต่อกรกับยีน่าได้อยู่นะครับ ผมก็เลยวิ่งไล่ตามเขาไป ผมจะคอยตอดเขาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ายีน่าคนนี้น่าจะยังไม่ช่ำเท่าไหร่ วิ่งตามเขาไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะสาด skill มั่วเลยนะครับ ผมก็เลยสาด skill กลับนะครับ แล้วก็แทงเขาแล้วเก็บดาบอย่างเท่เลยนะครับทุกคน และนี่ก็คือความเท่ของ skin ฟรี skin นี้นี่เองนะครับ
ฉันบอกไปแล้วว่าฉันหล่อแต่พวกนายมองไม่เห็นมันเอง
ตอนนี้ก็มาหลบอยู่พุ่มหลัง buff แดงนะครับ แล้วผมก็แทงทีริแล้วก็ combo ไปหนึ่งที แต่ว่าทีริดันไม่ตายซะงั้นน่ะ อ้อยกำลังโหนมาจะฆ่าผมนะครับ แต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าบอนนี่เนี่ยเดินมาฮิวให้ผมก่อน น่ารักมาก เกมนี้เนี่ยโคตรนานจบเลยครับ ผมเล่นมา ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้วนะเนี่ย กินเวลาชีวิตมาก เราควรเอาเวลาไปทำอย่างอื่นไหมเอ๊ะ ผมรู้สึกว่ามีลางสังหรณ์ในพุ่มนั้น ทุกคนเชื่อไหมว่ามันมีคนอยู่ในพุ่มนี้แกนั่นเองไอ้ ryoma
หาฉันเจอได้ยังไงอะไอ้ skin ฟรี
เดาไม่ยากหรอกไอ้พวกที่เล่น ryoma มันก็ชอบดักพุ่มกันทั้งนั้นแหละ
ถึงแกจะพูดแบบนั้นแล้วแกจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นพุ่มนี้ล่ะ
ง่ายจะตาย ฉันน่ะอ่านเกมแกออกหมดแล้ว คือเราต้องชนะในศึกครั้งนี้ให้ได้โอเคไหมนี่มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรียีน่าเดินมาทำไมตรงนี้ครับมันก็ตายไปเลยมาแกงก้าเลือดจะครึ่งหลอดแล้วผมพุ่งเข้าไปแทง แต่ว่ามาแกงก้าก็ไม่ตายอีกแล้วนะครับผมก็เลยต้องสลับเคียวแล้วก็วิ่งออกมานะครับนี่แน่แล้วอ้อยมาทำอะไรเนาะเอ้ยแต่ว่าแย่แล้วทุกคนทีรี่เขาฆ่าเอลสูเพื่อนรักผมไปแล้ว ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยการป้อมโคตรเก่งเลยนะครับเราพยายามขึ้นบ้านหลายรอบมาก แต่ก็ยังขึ้นไม่ได้สักทีดูลาดเราไปสักพักนะครับก็เกิดเรื่องขึ้นซะได้ทุกคนตอนนี้ทูเลนทีมเรานะครับกำลังโดนลุมอยู่ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็ตายไปแล้วนะครับ
แย่แล้ว ถ้าหากว่าเราไม่มีทุเรนเราจะสู้ยังไงล่ะเพื่อนๆหนีหนีก่อน
สถานการณ์ตรงนี้ก็แย่นะครับ สถานการณ์ที่บ้านก็แย่เหมือนกัน ในขณะที่ผมกำลังวิ่งหนีอยู่เนี่ย ryoma ก็กำลังแทะป้อมเรานะครับ แต่ยังดีที่เอลสูเนี่ยไล่ ryoma ออกไปได้ก่อน โอ้ยผมรู้แล้วว่าแพ้เพราะอะไร แพ้เพราะคนออกนี่เองโถ่เอ้ยไม่ได้ดิเราต้องไม่แพ้ เอ้ยไม่นะ
บอนนี่กำลังโดนตามอยู่ แย่แล้วถ้าเราไม่มีบอนนี่เราจะกันป้อมไม่ได้นะ ตอนนี้เหลือแค่ผมกับทูเลนนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี creep สีม่วงด้วยนะครับ แล้วผมคิดว่าผมกับทูเลนเนี่ยไม่สามารถเคลียร์ creep ม่วงกันได้แน่นอน หรือว่าตานี้อาจจะแพ้ บางทีตานี้เนี่ยอาจจะเป็นการรีวิว skin ที่ไม่ได้ชนะก็ได้นะเนี่ย โอ้ยออกเกมไหนไม่ออกมาออกเกมนี้ใหญ่ลิเลน่าอย่าให้ฉันเจอเธอในฝั่งตรงข้ามนะพ่อจะเฉาะให้ โอ้โหและนี่คือ damage ของผมกับทูเลนที่ทำต่อ creep เฮ้ยผมว่าผมแพ้แน่เลยทุกคน อีกตั้ง ยี่สิบ กว่าวินาทีกว่าเพื่อนจะเกิด ผมว่าผมอาจจะต้องยอมรับความจริงแล้วครับทุกคน ไม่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 มันอาจจะมีปาฏิหาริย์นะ มันอาจจะมีปาฏิหาริย์ถ้าเราพลาดเจ้าพวกนี้ลงได้ สู้ๆทูเลน นี่ผมได้เรียวมามาแล้วคนนึงโอ้ยผมจะต้องไปตาย ผมต้องไปตาย ผมต้องรีบกลับไปกันป้อมด่วน ป้อมผมจะแตกแล้ว เออ หยินลิเลียน่าพอเธอคนเดียว เอ่มสุดท้ายก็แพ้แล้วทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สนุกดีนะ <laughs> คือเอ่อก็ได้สู้ชีวิตดีนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยสนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมมีอะไรจะมาบอกก็คืออยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันไปกดไลค์แล้วก็ไปติดตามเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับ ชื่อว่าเพจผู้พิทักษ์แมวส้ม แล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe ช่องผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน ส่วนวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย